รายได้มันก็ลดน้อยลงไปค่าใช้จ่ายมันก็เยอะขึ้นขอบคุณการประปานครหลวงนะครับที่มีตู้ปันสุขให้กับพี่น้องขอบคุณมากนะครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ที่ผ่านมา การประปานครหลวงมีมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนอย่างต่อเนื่อง และตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาไปจนถึงเดือนกันยายนนี้ การประปานครหลวงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมความสุข เติมกำลังใจ ช่วยลดค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในการดำรงชีวิต ผ่านตู้เติมสุขการประปานครหลวง ณ สำนักงานประปาสาขาทั้ง 18 แห่ง
นอกจากมาตรการต่างๆนะครับที่ช่วยเหลือผู้ใช้น้ำในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับเรายังมีโครงการตู้กปนเติมสุขปลุกกำลังใจร่วมต้านภัยโควิด -19 นะครับเป็นการแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเพื่อเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับหวังว่านะครับในช่วงวิกฤตการณ์ที่ยากลำบากอย่างนี้นะครับเราสามารถจะผ่านกันไปด้วยกันด้วยความปลอดภัยครับ
ทรีทเมนต์ช่วย